เที่ยวกะเหี่ยว
บ่ได้เล่นคือบ่
<laughs> บ่ได้เที่ยวพี่น้องเลยเนาะ
อืม
ไปกะพอดีเข้าไปเลิกเติบไปบ่แม่นเด้ว่าทางกับเปื้อนเขาเปื้อนเขาไอ้พี่น้องเนาะเป็นหลุมเป็นบ่อ เพิ่นว่าสิพาอ่าพาไปเที่ยวท่าฝรั่งพี่น้องเนาะเมื่อวาน เข้าไปเข้าไปเลยเลิกเข้าเลิกเข้าคือทางไปให้ไปหน้านี่นะทางไปหน้าจังดีกว่า
อืม
เป็นหลุมเป็นบ่อ
เอ้ยบายเด้อ
เรียบร้อยบ่
ลูกเขาบ่จื้อซ้ำพี่น้องเนาะบัดนี้
บ่อยู่บ่ซะ บ่อยู่น้ำผึ้งบ่ซะลูกอยากได้บุญนำบัดนี้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวแม่เอามาเพื่อลูกเดี๋ยวแม่เอามาฝากเด้อแม่เอาบุญมาฝากเด้อ แม่บอกว่าเอาบุญมาฝากอินเตอร์นำแม่สิว่าเด้อ โอเคบ่ เอะเอะ
ใส่ใส่ใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เอ้ากินยังลูก
เบิ่งเบิ่ง
ฮะ อยากกินยังลูก มันแมมเข้าแต่เช้าแท้ ฮะ
ได้
อ่ะทุจ้าแม่แน่ลูกทุจ้า
โอ
ทุ
เอ้ย
บอกได้ใส่ฟังในเดี๋ยวนี้ได้
ใส่ใส่
อ่ะพี่น้องเนาะกราบทักทายสบายดีเด้อเนาะ
ไปใส่
สวัสดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุขคน สบายดีตอนเช้าๆพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ กำลังสิ
สบายดีจ้ะ
กะเกียมลงใส่บาตรพี่น้องเอ้ยเนาะทางพ่อเพิ่นบ่ได้ลงกะให้เอาลูกท่ามาหยังมาหยังเบิ่งเบิ่งเบิ่งมาเอาขากล้องนะแม่เลยไปน้ำพ่อถ่าไปลูกไป
ไปไปไป
ไปน้ำพ่อไป
บุญกินลาเนี่ยตัดลูกก่อน
มานั่งพี่มานั่งพี่มานั่งพี่เออหมดหลายหลาย มาลูก มานั่งพี่นั่งพี่ จิ๊กจิ๊ก
ใช่
ถูแล้วบ่ถูแล้วบ่ถูไม้ด้วยค่ะ ถูไม้ด้วย
ดูไว้ดูดู
บ่ถูแล้วบาด สบายดีเด้อพี่น้องเนาะ เอิงมากะเกียมลงใส่บาตรพี่น้องเนาะมื้อนี้ มื้อเช้านี่เฮือนเฮาบ่ได้เฮ็ดข้าวข้าว ลงใส่บาตรตอนเช้าอ่ะมีอยู่มีบางเฮือนเพิ่นก็ลงว่าเฮาเฮ็ดรอบที่แล้วก็เลย บ่ได้เฮ็ดรอบนี้เนาะ มีหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้องเนาะ มีเห็นถามทั้งป้าเพิ่นว่ามีสี่บาทเนาะห้าบาททั้งวัดสวรรค์เพิ่นว่า
แบบสวัสดีมาบ่
เออมีบาทสวรรค์นำ บาทสวรรค์เฮาใส่เป็นเงิน แล้วก็มีผลไม้รากไม้พี่น้องเนาะซื้อแวะซื้ออยู่ สวรรค์เมื่อวานนี้แหละ
ตัด
วานนี้โอ้ยไปเที่ยวกันเหี่ยว
บ่ได้เล่นคือบ่
<laughs> บ่ได้เที่ยวพี่น้องเลยเนาะ ไปกะพอดีเข้าไปเลิกเติบไปบ่แม่นเด้ว่าทางกับเปื้อนเขาเปื้อนเขาไอ้พี่น้องเนาะเป็นหลุมเป็นบ่อ เพิ่นว่าสิพาอ่าพาไปเที่ยวท่าฝรั่งพี่น้องเนาะเมื่อวาน เข้าไปเข้าไปเลยเลิกเข้าเลิกเข้าคือทางไปให้ไปหน้านี่นะทางไปหน้าจังดีกว่า
อืม
เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นขี้ตมเข้าวันนี้เนาะ บัดนี้เดี๋ยวมันบ่แม่นแล้วว่าพากันกลับออกมาเหมือนถามใน อ่าเอื้อยที่เพิ่นขายของอยู่นอกอะไรพี่น้องเนาะ ถามเพิ่นว่าโอ้ยเพิ่นปิดเพิ่นว่าอ่าน้ำท่วมเพิ่นว่านะ ก็เลยพากันกลับมาอยู่อ่ากินข้าวอยู่สวรรค์พี่น้องเนาะบ่ม่อมสวรรค์คือเก่า อืมบ่มุมสวรรค์คือเก่าคนสวรรค์นี่เนาะ
บุญบ่ถึงเนาะลูกเนาะ บุญบ่ถึงแล้วซั่นเนาะลูกเนาะเออ
บุญบ่ฮอดท่าแขก <laughs> ทางไปหาแวะหาทางอ้ายบุญเฮงเพิ่น
เป็นอะไรไปอันไอ้บุญเฮงเพิ่นเนาะนั่นแหละ
โอ้แล้วก็บายดีได้แล้วเราออกรถใหม่จะเห็นบ่
เออเห็นอยู่ในคลิป
เพิ่นออกรถใหม่พี่น้องเนาะเดือนมากๆนึงว่ะ
โอ้ยจะเอาเพิ่นได้เนาะมีพากันออกรถใหม่ เฮารถมีแต่สิขายรถ
แล้วเฮาก็สู้ๆเนาะลูกเนาะ
เฮารถมีแต่สิขายรถเก่าเฮา
<laughs> เอาแล้วได้รถใหม่กันนะลูกนะ
ใช่ใช่ใช่
เพิ่นเพื่อสิได้มาก็บ่ได้ง่ายเนาะ เอารถใหม่อ้ายบุญเฮงกันเนาะเราก็บ่จักซ้ำพี่น้องเนาะว่าอ่าถ้าฝรั่งเพิ่นปิด
เย็บ
อ่าว่าว่าสิไปพากันไปเที่ยวว่าซั่นเนาะบอกแล้วว่าสิพากันไปเที่ยวท่าฝรั่ง
แปะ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 นะแปะนะ
เราก็ว่า
แปะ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 ให้พอเลย
โอ้เมื่อวันเสาร์วันอาทิตย์คนหลายเราก็ว่าจังซี่นะ เราก็อยู่เขตนั้นเราก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดเพิ่นน้ำท่วมเนาะช่วงหน้าฝนช่วงนี้ น้ำท่วมว่าสิไปทำแอนกัน น้ำท่วมคือกันก็ได้พากันกลับมาอีกพี่น้องเมารถเมาลางคือ
ใส่ใส่บ่ว่าโอเคได้
ทางสาวน้อยเพิ่นน่ะดีดด้องๆอันนี้ค่ะ
ให้ลูกจิตน้องบ่
เต้นด้องๆมาสุดทางหมดเลยว่ะ ฮะ ไปเที่ยวก็บ่ได้ไปเที่ยว เราไปนั่งรถบินนั่นเลยเนาะ อืม นั่งรถบินว่าไปอีกว่าไปอีกว่า
แล้วว่าเลยบ่
ไปอีกบ่บ่ไหวแล้วแม่นี่พี่น้อง
อ้าวคือนี่เพิ่น
<laughs> เมารถอ้วกแตกอ้วกแตน
นอนเหยียดจะได้อยู่ลูกเอ้ย
อืม
ในท้องบางล่างอยู่
พ่อเพิ่นก็มาจากเซโปนบ่เซโปนเมื่อคืนนี่เนาะ
เลย
ไปมื้อหนึงนั่นบ่มื้อหนึงเนาะ
สองคืน
สองมื้อหนึ่งคืน
สองคืน
สองคืนดูสองคืนเจ้าไปนอนพลานเด้
เออนอนล่างคืนหนึ่งนอนนอนคืนหนึ่งเด้
มาแล้วจังหวะ มาไปเซโปน ไปสองคืน อีกคือสิมื้ออื่นเพิ่นแหละเพิ่นเดินทางเพิ่นเซโปนอีกพี่น้องเนาะ เอ็นทางบ่าวจันกับบ่าวบุญเพิ่นว่ามื้ออื่นวันจันทร์ว่าซั่นเนาะเอ้า
ใช่ไหม
มันหมดหลายแท้มื้อนี้
หลายอยู่คนนี้ ตาย
อืม
กัดลูกขึ้นเลย
อยู่นำพ่อถ่าเด้อวันนี้เด้อแม่ลงใส่บาตรเด้อลูกเด้อ
ไปโลดสุด
ไปหน่อยนอนเด้อลูกเด้อตื่นแต่เช้าบุพี่น้องเนาะแม่ลุกมานึ่งข้าวแล้วก็ตื่นมาพร้อมเลย อืม แต่เก่าเพิ่นได้เจ็ดโมงเพิ่นได้เพิ่นตื่น บ่ ตื่นมาแต่เช้าถ้ายันหมู่ไปเที่ยวปะบ่
ใช่เลยใช่
ทุจ้าไม่เด้อค่ะทุจ้าไม่เด้อค่ะ ท
พอไปุบ้านก็ได้พอไปบ้านก็ได้ใช่ไหม
แม่ลงทุจ้ากันเด้อแม่ลงทุจ้ากันนะลูกเด้อ
ให้ฟังฟังฟังว่าเลย
บ่ได้สดหยังนะหรืออันนี้ ของลงใส่บาตรแม่แต่เช้าพุ มีเริ่มตู้เย็นได้ลูกแล้วลูกไปให้พ่อปอกให้เด้อ พ่อปอกให้ได้กินได้ลูกเด้อแอปเปิ้ลเด้ อย่าแล้วบ่เข้านี่ ไป
ตายเลย
เออ
อยู่ในเป่าให้พ่อแม่เดี๋ยวเป่า
มันซ้ำบ่ได้ดูเพื่อนสิฮอดยาพ่อไปเปลี่ยนอะไรนี่เด้อไปเปลี่ยนน้ำตู้เย็น
เป่าให้พ่อเดี๋ยวเป่าเป่าเป่า เป่าเป่าเป่าดิเป่าดิ
เป่าให้แน่ลูก
คือดีการรถไม่ตำตาพี่โดยโอ้ยตับโตสับดีก่อน
มาขับมาเมื่อโทษเนาะเพราะว่าจะเว้นให้
ตอนแรกว่าสิบ่ได้มา
มาจากโมงออกเลยใช่โปจากโมงวัน
สี่โมงครึ่งห้าโมงครึ่ง
เออมาค่ำเพื่อสิฮอดกับประมาณสี่ทุ่มพี่น้องนะเพิ่นมาฮอดเรือนเมื่อคืนนี่
สี่โมงห้าสิบก็คือห้าโมงสี่สิบเฮ้เฮ้ คอยมานำ คอยขี่มา
ดึกดื่นเที่ยงคืน เดี๋ยวสิฮอดเนาะลูกนะ อ่ะแม่ลูกไปสู้ป้าก็ได้เสร็จแล้วลูกยืมพ่อลูกเด้อที่ไหนให้พ่อนอนเด้อนอนได้ตื่นแต่ดึงอย่าดึงออกเบิ่งมานี่
อ่าไปใส่ใส่เบิ่งเบิ่ง มันสิเปียมือเบิ่งเลย
เบิ่ง มันให้ หน่ออยู่นี่
อืมขึ้นไปไม่ใช่เบิด
บ่ได้ได้นี่แม่
เออ
ไปลงไปสู่ทางป้าเพิ่นก่อนพี่น้องนะ
ใส่จังโมง ใส่จังโมง
จักหน่อยแล้วเพิ่นทางโป่งเลยเด้ คนลงไปเบิดเพิ่นก็ เทศแบบพี่น้องนะคนก็คือสิหลายคือรอบก่อนเลยพี่น้องเลย เพราะว่าอันนี้ก็เป็นห่อข้าวคือกันเนาะจากหมู่บ้านนี่เพิ่นป้าเพิ่นห่อหรือบ่เนาะห่อขนมมกพี่น้องเลย หมู่บ้านนี่บ่อยู่พาน้องอินเตอร์เพิ่นไปนั่งรถเด็ด
มักกินข้าวที่ดอกเนาะ
อืมกินกับซีนน่ะบ่กินป้อนกับซีนน่ะดิ้นทางออกซีนกับปลาน่ะ
ใหญ่มากเลี้ยงยากเนาะแล้วคนเดี๋ยวนี้เลี้ยงง่ายๆเลย
กินกับซีนกับปลาน่ะบ่กิน
เอ้บ่ดึงบ่ดึงลูก
ถ้ากินกับปลาเกลือหรือว่าข้าวที่ดอกนี่กินม่ำๆกินได้
เลี้ยงง่ายใหญ่ไวได้ใหญ่มาเด้อกินยังยังกินได้มันใหญ่มาเด้อ
อย่าเฮ็ดดีลูกเบิ่งมันไปเปลี่ยนเอามาแอปเปิ้ลกันเพิ่นเฮ็ดลงอันเพิ่นเฮ็ดตกเลยอย่าลำซับ ศึกษาพ่อปักเลย
เออบอกตามครัวรถเล็กจริงเนาะ เบิ่งเบิ่งอย่าดิ้นโอ้เจ้าก็ได้มันโยกอะไรดูเบิ่งเบิ่ง
มาลูกมาให้แม่มาให้แม่มาแม่แล้วไปสู้ป้าก่อนบัดนี้เอาแค่เอาแค่กันนั่น
เออ มันก็บุญทานได้ก็ไป
เอาเอาเอาสิไปทางบ่บัดนี้เอา
ไปไปนำเรื่องเลย
ไปทางบ่อนบ๊ายบายพ่อสิบ๊ายบายพ่อ
ไป
บาย บ๊ายบายใส่ให้สิลงนั่นน่ะ เฮ้ยบือกันว่ามาบัดนี้เอาเอาเอา
เดี๋ยวเพิ่นลงน้ำซะ
โอ้ลูกเพื่อสิแล้วได้ลูกเอ้ยเพื่อสิถ่าเพิ่นใส่บาตรแล้วชิงกันเข้าอยู่เด้
ไป
อยู่ทั้งบ้านเฮานี่อาจสิบ่เป็นระเบียบแน่พี่น้องเนาะใส่บาตรใส่โคกกัน
เออ
แบบวิ่งกันเข้าผู้ใดก็อยากใส่ผู้ใดก็อยากใส่
คนสิบ่หลายดอก แต่ว่าหลายได้ยินเสียงยวดๆขึ้นมาแล้วพี่น้องเนาะ
แม่นว่าคนยังบ่ลงหลายจะได้อาจสิบ่หลายสักรอบก่อนเนาะ
เพราะว่ารอบเมื่อกี้นี่เพิ่นลงหลายเด้
รอบก่อนนี่หลายอยู่ อืม
ลงเอ้าลงมัน ครั้งแรกเพิ่นก็ลงนะเออเพราะว่า
มันเป็นครั้งแรกเนาะ มันเป็นครั้งแรกแหละคนลงหลาย
เพิ่นก็เอ้า เอาผิดส่วนบุญส่วนกุศลนะผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเนาะเจ้ากรรมนายเวรก็เอิ้นใส่ในปากในคอเพิ่นนั่นแหละ
อืม
ไปแล้วเทื่อนึงเลยก็เอ้าก็อุ่นใจหั้นนะก็เลยรอบต่อไปก็ถือว่าธรรมดาแม่น
ถือว่าสบายใจนะเนาะ ได้ลงแล้วก็สบายใจเมียไหมเนาะ
อืม
ไปไป
สิ่งที่ติดมือ
ไปน้ำพ่อไป เออบ่ได้ไปได้บ้านนี่
โอ้อยู่อยู่
เนี่ย
เก่าในห้างพ่อ
เสืองามเลยเสืองามไปตู้ใจดีซื้อให้เลย
นี่พ่อสวยงามใจดีนะ ลูก
อ่ะตู้เจ้าตู้เจ้าตู้ลูก
สวยสวย
ใจเด้อตู้เด้อซื้อเสืองามให้แม่ใส่เด้อจ้ะเออเออเออดึงผมแม่ อยู่น้ำพ่อวันนี้ไป บ๊ายบายบ๊ายบายจะไปแม่นะ
เอ้
เรียบร้อย
บายเด้อ ลูกเขาไปจื้อช้ำไปเลยเนาะวันนี้
บ่อยู่บ่จ้ะ บ่อยู่น้ำผึ้งบ่จ้ะลูก น้ำผึ้งไป
บ๊ายบาย
หมวกกันย่อยเอ้ย เออ
อ่ะ
ดีดังๆเบิดมือวานนี่ก็ได้บอกคึกบ่จะไปเทื่อนะฮะ อ่ะ
นี่กระดาษทิชชู่ไม่ขนม
อืมบ่ลงมายันนะคนหลาย
เอ้ย
ใส่แล้ว เตะเตะแล้วข่อย วานนี่ก็ บ่มีพ่อเพิ่นไปนั่งรถ ป้าเนาะมีป้าอุ้มซอยพี่น้องโอ้ใครแน่เพราะว่าเมารถมัน
มามามา
พอไปนั่งมันคือสิใครแน่ซอยเปลี่ยนกันอุ้มอ่ะ
อัพโอ้ย
ไปไปไปลงไปสู่ทางป้าเอาไปมา
ฮะ
แค่หลังจากนี้ ไปที่บ้าน
ไป
บ่ไปลูกบ่ไปเจ้าท่านอาบน้ำช่วยหน้าซะ
ไปอยู่ลูกไปน้ำซะไป
ไปกะยาลูกไหนนอนแล้วอยากนอนเลยไหนหายอยากนอนน่ะ
มันบืนใช่ปะ
อืม ไปเลยไปเลยบ๊ายบายเด้อบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายไปกันเด้อ
อ้าวอยู่อีกแล้ว
เหาะไปเหาะไปทางอื่นก่อนไป
เออลูกสิพาพา
ทางต้นบางนาวก่อนไป
ลูกนอนเลย
ทางต้นบางนาวก่อนไป แม่ไปไปหาเขาไปนอนไป
เออ เดี๋ยว
ไปลูกฮ้อนเด้มันฮ้อนแต่เช้าแต่เช้าแต่ฝนสิตกได้นี่
เข้าใส่แล้ว
อืมเดี๋ยวใส่แล้วแม่ขึ้นมาเลยลูกใส่แล้วแม่อยากน้ำขึ้นมาเลยคือสีถาเพิ่นเทศกับบ่แล้วหรอกพี่น้อยเบิ่งสภาพนี่ ไปนอนเด้อนอนเด้อลูกเด้อ โอ้แม่เข่ากระตูนอยู่ พระกินนะพระเฮ็ดนะ ปัดเด้อ ปัดเด้อ ไปบอกพระอุ้มไปทางต้นมะนาวก่อนไป
ไป
ไปเลยเอามะนาวไปเลยไปปิ้งมะนาวไป
ไปบ่
ปิ้งมะนาวไป
ไปบ่ไปพอไปบ้าอีกได้ไป
อืม ไปปิ้งมะนาวค่ะแม่ไป
บายเด้อบายเด้อบาย
ไปไปบุญน้ำบัดนี้พี่น้องเลยเดี๋ยวแม่เอามาเพื่อลูกเดี๋ยวแม่เอามาฝากเด้อแม่เอาบุญมาฝากเด้อ แม่บอกว่าเอาบุญมาฝากอินเตอร์น้ำแม่สิว่าเด้อ โอเคบ่ ขี้มูกติดเสืองามแม่เบิ่แหละ เอ้ยเบื่อสิได้ลงก็ได้
บ๊ายบายบ๊ายบาย
ไปไปตีบังนาวไปตีบังนาวไป
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายเด้อเด้อ
บ๊ายบาย
ไปพี่น้องลงไปสู่ป้าก่อนยันว่ามันสวยแล้วเพิ่นเทศก่อนแหละจังหน่อยเนาะ
ไปสั่นสบายดีเด้อบ่ลุงเนาะเอ้า
โอ้ยไปไปพี่น้องโอ้ยไปไป
เลยพบพ่อกันอยู่
ลงไปพ่ออยู่วัดว่าผู้ใดพี่น้องเนาะ
วัดวารามพุ่นละถ้าว่าเพิ่นก็สิทะเลาะกับน้องอินเตอร์ก่อนบัดนี้ บ๊ายบายบ๊ายบาย
<laughs> นอนเด้อเด้อ ไปไปพี่น้องเอ้ยลงไปพบพ่อกันอยู่วัดอยู่ว่าเด้อเนาะให้พ่อเพิ่นเอาลูกมานี่
บาย
ทางบ่าวลาวเพิ่นก็บ่ได้ลงพี่น้องเอ้ยเนาะลงแต่สาวนางมานี่ พี่น้องเอ้ยเนาะลงมาสู่ทางป้าป้าเพิ่นก่อนเนาะจังสิลงพุ่น เพิ่นก็ลงบ่ได้ได้พี่น้องเนาะเต็มวัดเต็มว่าพุ่นน่ะ แต่ว่ารอบนี้อาจสิบ่หลายคือรอบก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ารอบก่อนน่ะมันเป็นรอบแรกเด้อต้องพากันลงมากหน้าหลายตาพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่ารอบนี้บ่ปานใด คนทางผู้แสกผู้สาวทางเอื้อยครีม โอ้ย กำลังสิพากันลงพี่น้องเอ้ยเนาะ
พ่อเพิ่นไปลงติฮะ
พ่อบ่ได้ลง อ่าให้เพิ่นเอาลูกพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นหากันมาแต่เซโปนเมื่อคืนนี่โดยสบายดีไปไป
สาดบ่มีนะ
ใส่แล้วหรือบ่เออ น้ำกินใน <laughs> แต่เตอร์ไปลงบ่รอบนี้
ว่าจะเอานี่ไปหาพ่อเฒ่าอืมบ่ได้ ไอ้เตอร์ไปลง
อืมอยู่เฮือนก็พอ จังไหนก็นอนแล้วน้องเตอก็ตื่นพ่อแม่ผู้แม่นึ่งข้าว ตื่นแต่เด็กผู้พี่น้องเลย อันนี้สิลงน้ำบ่อันนี้ ฮะ สิลงน้ำบ่นะ
ลงน้ำ
เอ้ยวันพักพอดีมื้อนี้เนาะ
เอาก็ไปหาน้ำพ่อไป ไป
ไปสันพี่น้องเนาะลงไปพบพ่อกันอยู่ทางวัดทางว่าพุ่นแหละลงไปหาบอนนั่งก่อนบัดนี้เอาเด้อสาดลงไปปูบอนโฮมแน่ฮ้อนเหือแตกเหือไหลไข่ย่อยได้นี่ เพื่อสิได้ใส่พี่น้องเนาะ ทางแม่น้องเชอเพิ่นยังบ่ลงมา เพื่อสิจักหน่อยพุ่นแหละ เออเป็นหยังเด้มาเป็นหยังเด้ คบกันบ่ อ๋อพี่น้องเนาะลงมาทางวัดทางวาแล้วพี่น้องเอ้ย คนบ่หลายปานใดมื้อนี้เนาะบ่คือรอบก่อน รอบก่อนนี่นั่งเต็มอยู่พี่น้องเอ้ย
สายไปไหนนะ
โดยรอบนี้ก็สีบางๆหูบางตาแน่พี่น้องเอ้ย จักใส่บาทเพิ่นอยู่ทางพุ่นบ่ บาทอยู่ทางพุ่นเนาะ พุ่นนางเทิงหัวแจกพุ่นก็บ่หลายเนาะ รอบที่แล้วหลายพี่น้องรอบก่อนพุ่นหลายผู้หลายคนเนาะ เอาเราประกาศบอกอยู่กินนี่ว่าให้เข้าค้านเข้าบ่ให้แย่กัน
ไม่แย่กัน บ่คำบ่บ่เข้าคาดกันย่างเลียนแถวไปก็ง่ายอยู่แล้วนี่นะ
โดยเนาะแบบบ่เป็นระเบียบปานใดพี่น้องเนาะทางบ้านเฮาพี่ก็ได้ แบบญาติกันเข้าอะนะผู้ใดก็อยากใส่ให้มันแล้วเนาะ เดือนเก้า
แนวใดก็ ขอโทษขออภัยนำเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะแนวใดบ่งามหูงามตา
อย่างครอบครัวเฮานี่ก็
บ้านเฮาน่ะสิเป็นแนวนี้ ใครก็อยากใส่ใครก็อยากใส่
ในขาดไปซั่นเนาะ ลงมาทั้งสาม
แดดอบอ้าวมื้อนี้เนาะคือฝนสิตกแหละพี่น้องเอ้ย สิครึ้มๆแน่ น้องอินเตอร์เพิ่นนอนนะบ่เนาะ ให้พ่อเพิ่น เอานอนอยู่พี่น้องเอ้ยอยากลงมานำได้นะ บ่ได้เอาลงมา <laughs> เพื่อสิแล้วว่ายันนั่งเหืออะไรค่าย่อยได้ข่อยนะ น้ำพ่อ โดยพ่อมาเมื่อคืนนี่ มานำหลังข่อยข่อยมาฮอดประมาณสองทุ่มกว่านี่แหละ โดย เพิ่นมาฮอดประมาณสี่ทุ่ม
เพิ่นว่าเสียงรถหน้าเพิ่งได้เพิ่นน่ะบ่แม่นดอกว่ะ
อืม มาตอนเว้นบ่ตอนแรงบ่
ตอนแรงแล้วตอนน้องจอยมาเปิดไฟน่ะ
เอ อ
แม่นเรามาหลังบ่
มามาน้ำหลังมามาน้ำหลังข่อย
หน้าเพิ่งได้อยู่
แต่มาหลัง
เอ้ย นั่งทางบาทพุ่นหลาย <laughs> พอเพิ่นอยากใส่ก่อน เนาะ โอ้ยว่าหลายไปเที่ยวมานี่ก็เมารถเมาล่างพี่น้องเลย บ่ได้เอาหยังนะเมื่อวานลูกเต้าก็ <laughs> ปล่อยให้ข้านไปน้ำรถ <laughs> ลูกนะ เออปะเลยละเมารถละ ใส่ลุงเข้าไปทางพุ่นแล้วบ่
สั่นได้กินกาแฟได้
<laughs> ทางบ่อลาวเพิ่นบ่ได้ลงมาเนาะ เอาคือสิแล้วไว้ดอกพี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะเพราะว่าคนบ่ค่อยหลายปานใด บ่คือรอบก่อนเนาะรอบก่อนนะป้าโตพี่น้องเอ้ยเต็มหมดแจกแล้วก็เต็มเดินวัดเนาะ รอบนี้บ่ปานใดพี่น้องเอ้ย
บ่ได้กินเดี๋ยว
อ่านั่งบังแดดบังนายกันเบิดเลย
อยากเนาะ อันนี้เดี๋ยวได้กินกัน
อ่าถ้าเพิ่นเทศอีกจักหน่อยซะเนาะ
ตาก็ได้เห็นได้เป็นหนังคนในเบิ่ง
เทศแล้วบัดนี้
นะโมทนาทานน้อมองค์หาทั้งหลายหมดทุกตนทุกองค์ในกระบัดนี้ก็กาเชิญ
คนก็สิลงมาครบไปแล้วเนาะ คือสิเบิดเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ย บ่หลายปานใด
จากามีจาตาลุวนากาดิเยวัตุมิสิเตพมมจายันโตเทวาจา
พากันนั่งอยู่โฮมเบิดผู้
ลาวิจา
แดดแต่เช้ามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะแดดฝนบ่ฝนสิตกแล้วนี่
วราวันจานังกาตะโวเมตุนันตุ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต มังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ถ่าอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ยเนาะพากัน ถ้าใส่บาตรทั้งพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบาตรเพิ่นตั้งไว้พุ่นเนาะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิติยัมปิพุทธังสร
เอาสำหรับคลิปนี้ก็สิขอ ตัวลาส่ำนี้ก่อนแหละพี่น้องเอ้ยเนาะขอตั้งมกตั้งใจรับพรนำเพิ่นก่อน <laughs> เดี๋ยวก็
ณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉา
สิใส่บาตรแล้วก็คือสิได้ขึ้นไปพี่น้องเอ้ยเนาะขึ้นไปเบิ่งน้องอินเตอร์เพิ่นก็อย่าเพิ่นให้
มิยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
อยากลงมานำมื้อเช้านี่ก็ได้ ให้นำเอิ้นบอกพ่อเพิ่น โดยบอกพ่อเพิ่นอุ้มไปทางต้นบางนาวถ่าไปว่ะ
ยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
<laughs> เพิ่นบูดอลลาร์มานำได้บ๊ายบายพ่อเพิ่นเสย
สรณคมนานิทิตัง
เอ้ยว่ะแล้วก็บาปกระเบาะเพิ่น ลงมาแล้วย่านเพิ่นอยากนอนพี่น้องเอ้ยเนาะย่านตื่นแต่เช้าพู้น
ปาณาติปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก็เลยว่าพาเพิ่นลงมานำ ลงมาก็ได้อยู่ดอก
ปาติปตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามินาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ยันว่า เพิ่นงอแงอยากนอนเด้อ ขึ้นไปส่งเพิ่นนะพี่น้องยังสิบ่แล้ว เอาพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวลาลงส่ำนี้กันเด้อพี่น้องเอ้ย ไว้พ้อกันใหม่อีกคลิปหน้าเนาะ มื้อนี้ก็มาเอาบุญนำกันพี่น้องเอ้ย แล้วคลิปนี้ลาแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สบายดีเด้ อ ไปแล้วไปแล้วพี่น้องเอ้ย นั่งรับพรก่อนบัดนี้
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังส